ค่ะคุณจตุรงค์และคุณวันวิสาคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะแถลงปฏิเสธข้อกล่าวหาของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงค่ะและยืนยันนะคะที่จะชี้แจงทุกหน่วยงานตามที่สตงยื่นเรื่องพิจารณาคดีไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาหรือว่าคดีทางวินัยค่ะ หลังถูกนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแถลงพบพิรุธการตรวจสอบโครงการค่าใช้จ่ายในการประดับตกแต่งไฟเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแถลงขอบคุณสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงกรณีการตรวจสอบโครงการดังกล่าวนะคะและยืนยันนะคะด้วยว่าตลอดการทำงานเจ็ดปีไม่เคยสั่งให้ใครทำงานผิดกฎหมายสำหรับนโยบายมหานครแห่งความสุขเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการสร้างรายได้ในระดับรากหญ้านะคะหลังหลายปีก่อนนั้นมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นค่ะนอกจากนั้นยังมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณด้านการท่องเที่ยวที่ถูกปรับลดดังนั้นจะทำอย่างไรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโครงการนี้ไม่ได้เพิ่งคิดได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นการคิดมานานแล้วค่ะ
และถ้าสตง มีปัญหาเรื่องนี้ควรจะให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นครับ อย่าลืมนะครับ ว่าในอันดับแรกสตงต้องให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้งบประมาณแต่ไม่มีการให้คำแนะนำ
สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินโครงการจำนวน เก้า คนนะคะได้แก่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนางปราณีนางสาวปราณีสัตยประกอบผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนายธวัชชัยจันงามผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวนายยศศักดิ์คงมากผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณนายศิโรจน์แสงเจริญคณะกรรมการ ที โอ อาร์ นางสาววันธนาเตชะสุวรรณคณะกรรมการ ที โอ อาร์ นายพงษ์พันธ์ธัญเจริญคณะกรรมการ ที โอ อาร์ นายมรกตภูมิพานิชคณะกรรมการ ที โอ อาร์ และนายสิทธิโชคอภิบาลคณะกรรมการ ที โอ อาร์ ทั้งหมดนั้นนะคะ ส่วนรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ปฏิบัติหน้าที่โดยตรงนั้นได้มีการชี้แจงต่อสตงว่าดำเนินการโครงการตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงการจึงเป็นการปฏิบัติงานตามหน้าที่ค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะยังปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นกรณีที่สตงจะส่งเรื่องให้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตชเพื่อขอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาใช้มาตรา สี่สิบสี่ ชี้ขาดความผิดโดยตรงเพื่อยุติการทำหน้าที่ชั่วคราวด้วยค่ะ ค่ะคุณจตุรงค์และคุณวันวิสาคะจากนี้ไปนะคะกรุงเทพมหานครกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาหาช่องทางในการยื่นฟ้องสตงและสื่อมวลชนนะคะกรณีที่กล่าวหาให้ร้ายเป็นเหตุทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงด้วยค่ะคุณจตุรงค์และคุณวันวิสาคะ